เอาแหละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมนินจานารูโตะอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมา เล่นนะครับ ในด่านของชิงชัย ศึกชิงชัยนินจานะครับ ของผมนี่เล่นในระดับง่ายเนาะ จริงๆแล้วมันจะมีสามระดับก็คือง่าย ปานกลางแล้วก็ยากนะครับ ซึ่ง ผมตอนนี้เล่นแค่ระดับง่ายก่อนนะครับ เพราะว่าระดับอื่นอ่ะมันยากมากๆเนาะ นี่ฮะ ของรางวัลก็นี่ครับ ได้เวลาเราสู้หนึ่งด่านสองด่าน ด่านที่สามจะเป็นกล่องแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกัน ด่านที่สามเนี่ยคือเราได้กล่องเราจะได้อันนี้มาฮะ นี่ มันใช้ในร้านค้านะครับ เอาไว้สำหรับแลกตัวได้เนาะ แบบแลกเศษตัวละครแลกตั๋วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งชิงชัยนินจาเนี่ย คือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เลเวลน่าจะ ยี่สิบกว่าๆหรือสามสิบนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเปิดตอนเลเวลเท่าไหร่เนาะ แต่น่าจะประมาณนี้แหละ กดเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งผมเล่นไปแล้วสองด่านเนาะ ด่านนี้ก็มาดูกัน นี่ฮะ มันยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ เลเวลอยู่แค่สี่สิบเองเนาะ แล้วก็ ยังเป็นกรอบฟ้าบวกสองอยู่นะครับ ยังไม่ถึงกรอบม่วงเนาะ ซึ่งตัวพวกนี้ก็ ไม่น่าจะสู้เราได้เนาะ อันนี้ก็เป็นลูกจ้างนะครับในกิลด์เนาะ แต่เราเรายังไม่จ้างนะครับ เพราะว่าตัวเรายังเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็ผมจะเอาซึนาเดะลงครับ เอาทีมหลักผมลงไปเนาะ อ่า ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่เซตสึตัวที่เพิ่งปั้นมา ไปกันเลย เราจะใช้มือกดนะครับ เราจะไม่ไม่ให้มัน auto เนาะ จังหวะนี้ครับ โอ้โหตะลุมบอลกันแล้ว แต่เราน่าจะชนะแบบสบายๆนะ เพราะว่าด้วยเลเวลเราเหนือกว่า แล้วก็เรากรอบม่วงแล้วเนาะ ซึ่งกรอบม่วงอย่างที่รู้กันว่ามันจะมีสี่ skill นะครับ ถ้า กรอบฟ้ามันจะมีแค่สาม skill เนาะ ทำนี่คือข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งนะครับ เนี่ย พอเราชนะเราก็ได้กล่องนะ เปิดปั๊บ เปิดกล่อง เอ่อ รู้สึกว่ากล่องนี้มันก็จะได้ที่ผมบอกครับ จะได้อันนี้เอาไว้แลกตัวเนาะ แล้วก็จะได้ชิ้นส่วนตัวละครเนาะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ มันจะสุ่ม แล้วก็ไออันนี้กับเงิน ก็สุ่มเหมือนกันนะครับ เนี่ย แล้วแต่ว่าจะได้เยอะหรือจะได้น้อยเนาะ ด่านต่อไปก็ อันนี้ก็เริ่มเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เราใช้ทีมเดิมนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวใช้อันติ พายุปุ้งปุ้งแล้วก็นี่ครับ ระเบิด บึ้ม แล้วก็ใช้อันติ นี่ครับ โอ้โห อันติของเซสึนี่ ใหญ่โต โอเค เดี๋ยวเราดู damage damage เนี่ย อุ้ยทำไมตัวนี้ damage เยอะจัง ปกติ damage เนี่ยจะเป็นสองตัวนี้นะครับ ก็คือไอตัวนี้ครับเป็น damage กายภาพนะครับ แรงมากๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น damage แบบว่าจักระนะครับ ปกติตัวนี้จะ damage ไม่ค่อยแรงเนาะ เน้นเอามา sup อย่างเดียวนะครับ เซสึกับซึนาเดะก็ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นตัว support เนาะ อ่าดูปั๊บ อันนี้ก็ได้ของแล้วก็เงินเห็นไหมครับ เงินพวกนี้มันจะสุ่มมาเนาะว่าจะได้เยอะหรือน้อยนะ แต่รู้สึกว่ายิ่งด่านเราไปไกลๆเรื่อยๆ มันก็จะได้ได้เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวใช้ ulti มันชื่อว่าอะไรอะโทบีเหรอ ใช้ ulti อีก ซึนาเดะเรายืนได้นานมากนะครับ โอ้โห โดนหอยพ่นตาย ซึนาเดะเรายืนได้นานมากๆนะครับ เพราะว่าซึนาเดะเนี่ยผมอัดมาเยอะที่สุดในทีมผมแล้ว เนี่ยเห็นปะ โทบีถ้ามันได้ใช้ ulti นะครับ มันจะแบบเป็นตัวที่ตีแรงมากนะครับ เพราะว่า ulti มันแบบว่าตีตีหมู่เนาะ เออ เปิดกล่อง โอเค อันนี้ก็เป็นกรอบม่วงแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะเก่งขึ้นเนาะ ป๊าบป๊าบแต่ดูนะครับ สังเกตว่าฮิดันมันจะไม่อมตะแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปนะครับ ถ้าอมตะมันจะไม่ตาย เดี๋ยว อ้าว มันก็อมตะอยู่นี่หว่า มันมันก็อมตะอยู่นะครับ เห็น patch ใหม่บอกว่ามันจะไม่อมตะแล้ว แต่เมื่อกี้มันก็อมตะอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ว่าซึนาเดะไม่ตายตามนะแสดงว่ามันโดน buff ให้อ่อนลงอ่อนลงนะครับ โอเค นี่ได้กล่องนี้อีกแล้ว เห็นไหมก็จะสุ่มของมาให้เนาะ สู้ต่อ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เซสึใช้ ulti เพื่อดูดเพื่อ stun ศัตรูเนาะ แล้วก็โทบิใช้ ulti นะครับ เฮ้ยซึนาเดะ ซึนาเดะต้องใช้ ulti แล้วครับ เพราะว่าเลือดเหลือน้อยแล้ว โอ้ยใช้ ulti ซึนาเดะใช้ ulti ครับ ulti heal หมู่นะฮะ เอ้าโดนขัด โอ้โห พอดีเกิน เชี่ยไอ้ลิง เหลือใครบ้างอ่ะ เหลือซาบุสะ ตาย เซสึนี่เป็นตัวที่แบบว่าดีมากๆครับ ถ้าใครไม่มีก็แนะนำว่า ใช้ทำกิจกรรมนะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปแรกเนาะ มันจะได้ลูกอมมาเอาไปแลก เอ่อ เอาไปแลกพวกตัวละครหายากๆได้นะครับ ซึ่งแนะนำให้แลกเป็นเซสึมาก่อนเนาะครับ เพราะว่ามันดีมากๆนะ ซึนาเดะจะตายแล้วด้วย ฮิว ฮิว โอ้โห โดนอันนี้อีกแก โอ้ จะใช้ skill ทีไรโดนขัดทุกทีเลยซึนาเดะ ตาย ตาย นิดเดียว เรียบร้อย โอ้โห ใช้ ulti สองรอบ โดนขัดสองรอบเลยนะครับ ซึนาเดะเราไม่ได้ฮิวตัวเองเลย ชิวๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นระดับง่ายเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ ผมจะมาเล่นระดับ เอ่อ ระดับกลางให้ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเล่นแต่ระดับง่ายมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะว่าระดับกลางไม่กล้าเล่นเนาะ เพราะว่ากลัวกลัวไม่ผ่านนะครับ เพราะมันน่าจะยากกว่าเยอะเลย โทบิแชนติครับ จังหวะนี้กระโดดตีหัว ปอแปะ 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 ไอ้เหี้ยซึนาเดะจะแตก ไม่นะ ฮิว อย่าโดนขัดขอร้อง เฮ้ย เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ ฮิวได้ โอเค ไปครับ ไปต่อ ไปต่อให้สด นี่ครับ ได้กล่องนี้มาอีกแล้วเนาะ ซึ่งเห็นไหม วันวันหนึ่งถ้าเราเคลียร์ได้ด่านได้เยอะนะครับ เราก็จะได้ไอ้ที่แลกมาเยอะเนาะ ซึ่งเราสามารถแลกตัวได้นะครับ ตัวที่เราอยากปั้นหรือตัวที่เราอยากเล่นเนาะ เสื้อเด็กตายแน่นอนไหมเนี่ย เร็ว เซตซือ ปล่อยต้นไม้กี่คน เอา โห เสื้อเด็กเลือดเหลือติ่งเดียวแล้วครับ เฮ้ย แม่งคืนชีพ เพนนะครับ เป็น skill ที่สี่ของเพนเนาะ พอมันตายมันจะคืนชีพให้กับฝ่ายตัวเองสองตัวนะครับ แต่เลือดมันก็จะประมาณแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนจะดีนะ แต่ไม่ดีเท่าไหร่เลย skill นี้ โอเค ซึ่งเป็นด่านที่หาเงินได้เยอะด้วยเนาะ เพราะว่าเล่นทีนึงเนี่ย โห ได้เงินมาเป็นแสนๆเลยนะ โอเค ใช้ ulti สองตัวรวดเลย ฮิว อันนี้เน้นฮิวให้ตัวเองนะครับ แต่เหมือนว่าตานี้น่าจะน่าจะใกล้แตกแล้วแน่นอนเลยซินาเดะเรา ซินาเดะผมปลดล็อกแค่สามหางเนาะ ยังก็ถืออยู่พอสมควรนะ แต่ว่ายังยังไม่ยังไม่พอ ปังปังปังเอ้ย ไม่ตายว่ะ ไปครับ ต่อต่อ ถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วลืมบอกไว้ว่าไอ้ด่านชิงชัยเนี้ย มันมีแค่สิบน่าจะสิบห้าด่านหรือเปล่า เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เฮ้ย กี่ด่าน สิบสี่ หรือสิบห้าด่านนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะสิบห้าด่านนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ฮิว ป๋าป๋านี่ครับ ให้เซตสึมันใช้ ulti เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้าม stun เนาะ นี่ แล้วก็ skill นี้มันดูด mana ดูดจักระ โอเค ulti เปี้ยง เปี้ยง เรียบร้อย กาลาแตกดี ฮ่าฮ่า ซึ่งเราค่อนข้างได้เปรียบนะ เพราะว่าตอนนี้ผมตัวละครผมเวลห้าสิบขึ้นหมดแล้วเนาะ โหนี่ได้สามร้อยเลยนะ แต่ตัวนี้ก็อันนี้ก็เริ่มสูสีแล้วนะ อ๋อ มีทั้งหมดสิบห้าด่านนะครับ สังเกตตรงนี้เนาะ ตอนนี้ผมถึงด่านที่สิบสามแล้วนะครับ สังเกตตัวละครฝ่ายตรงข้ามก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เวลห้าสิบเอ็ดแล้ว สูสีกับเราแล้วนะครับ ตอนนี้ บึ้มเข้าไปหนึ่งที ซื้อเดะฮิวเร็วๆ เซซึ ulti ปั๊บ stun เรียบร้อย อย่างนี้ได้เปรียบนะ ซื้อเดะมันตายก่อนแน่นอนครับ โอเค ซื้อเดะเราถึกมาก โอ้ อ๋อโดน โอ้โห โทบิโดน โดนอันนี้ก่อนนะครับ โดนขัด ulti ไปก่อนเนาะ โดนซากุระ จังหวะนี้ครับ ซื้อเดะเราเลือดเหลือติ่งนึง โอ้ ซื้อเดะเราไม่ตายนะครับ ไม่อยากจะเชื่อ รอดได้ยังไงเนี่ย เลือดแบบว่าหายไปมิดหลอดแล้วเนาะ ไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแทงแล้วนะครับ ตาหน้า อ๋อ นี่ไง อันนี้คือสุดแล้วนะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนแทงแล้ว เพราะซูนาเดะดูเลือดซูนาเดะเรานะครับ เลือดซูนาเดะเราเหลือแค่ติ่งเดียว เอ่อ แทงเดี๋ยวผมจะใช้เป็นล็อกลีมาแทนแล้วกัน ล็อกลีนี่ก็ถึกอยู่นะ นี่ฮะ ไปเลยพายุ เพียงเพียง โอเค ระเบิด บึ้ม ระเบิดควัน โอเคฮะ โอ้ ชิวๆด่านนี้ นะฮะ ล็อกลีถึกอยู่นะครับ เพราะว่าดูดิ ผมจำไม่ได้ว่ามี skill อะไรนะ แต่มันค่อนข้างถึกเลย โอเค รับของโอ้ได้เงินมันเหรียญที่สามหมื่นอันนี้ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะชนะแหละ ชนะชิวๆแน่นอน โทบิ ulti ไปเลยเซสึ ulti เปียงเปียงเปียง โอ้โห โทบิตีแรงมากนะครับ ulti มัน อันนี้จริงๆผมว่าโทบิขึ้นไปประมาณสักสามหางสี่หางได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเงินเยอะเกินไปครับ เพราะว่าคืออัพทีมันกินทีมันใช้ตังค์แบบว่าหลายล้านมากเนาะ โอเคชนะ เรียบร้อยกล่องสุดท้าย ได้สี่ร้อยเลยนะ แล้วอันนี้มาอีก ก็จบแล้วนะครับสำหรับอันนี้เนาะ แล้วก็เอ้ยกดผิด อันร้านค้าที่แรกนะครับ ก็จะเป็นเอ่อไหนวะ นี่เห็นไหมโอ้โหดูดิ ผมมีสามพันแล้วเนี่ย ผมรอแรกแค่เออไม่ใช่โทบิโอบิโตะนะครับไม่ใช่โอบิโตะเนาะ รอแรกแค่โอบิโตะตัวเดียวนะเพราะผมปั้นตัวนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ ไม่ไม่ไม่ได้ปั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูฮิดันนะครับว่ามันอ่อนลงหรือเปล่า อมตะสถานะอมตะคงอยู่สี่วิ เอาเอามันก็ยังอมตะอยู่นี่ อันนี้ก็ยังอมตะอยู่นะครับ เอช พี เป็นศูนย์ เมื่อฮิดัน เอช พี เป็นศูนย์ ฮิดันจะไม่ตาย ทันทีแต่ยังต่อสู้อยู่ เอ้า อันนี้เปลี่ยนเลือดเป็นศัตรูค่าทำลาย โซค่าทำลาย เอ้าไหนบอกว่ามันโดนมันโดน buff ลงเหรอ ผมว่ามันก็ไม่ได้ buff อะไรขนาดนั้นนะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะเจ้าตัวฮิดันนะครับ ก็ยังน่าจะเล่นได้อยู่แหละ น่าจะเล่นได้นั่นแหละ โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรก็คอยดูกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย